<laughs> ก็เป็นธรรมดาถ้าแม่ไม่ป่วยลูกจะไม่ borderline แล้วไม่ทำร้ายตัวเองเลยนะเมื่อก่อนเวลาที่เป็นมากๆเนี่ยจะขับรถไปชนขับรถออกไปชนนะ <laughs> บ้านเธอรวยจัด <laughs> รถไปชนอะไรก็ไม่รู้จะชนต้นไม้ชนนู่นชนผนังบ้านอย่างเงี้ยแบบเป็นพฤติกรรมที่แบบไม่เหมาะสมสุดขีด นะผู้ป่วยกลับไปช่วยแม่ที่บ้านทำงานแล้วก็เรียนต่อปริญญาโทได้ สุดท้ายได้เซลล์เค25 มิลลิกรัมนะญาติแบบ Amazing ผ่านไป 4-5 เดือนเนี่ยคนไข้แบบคุมตัวเองได้ดีขึ้นนะแต่ผ่านไปแบบเกือบปีที่คนไข้แบบ กว่าจะแบบกลับไปเรียนต่อได้อยากจะเรียนต่อด้วยตัวเองมีเวลาว่างๆก็ลงมาช่วยพี่ชายทำงานเงี้ย แล้วก็ ญาติบอกว่าเนี่ยได้น้องสาวคนใหม่กลับคืนมาได้ลูกคนใหม่กลับคืนมาพี่ชายเมื่อก่อนไม่มาดูเลยนะ พี่ชายไม่มาดูเลยแบบพอคนไข้ดีขึ้นพี่ชายสงสัยว่า <laughs> หมอทำอะไรคนไข้นะก็เลยมาดู นะก็มีอยู่อย่างนี้นะอันนี้ก็เป็น กระบวนการที่เรา ได้พยายามที่จะ คืนนี้มันเป็นอาจจะเป็นรูปแบบที่ผมทำอ่ะเนาะซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นแบบ in general แล้วก็รอว่าหลักสูตรหรือมือที่จะทำจิตบำบัดแนวพุทธเนี่ยออกมาเป็นยังไงบ้างแล้วก็ เราอาจจะ มีมุมมองที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจก็อาจจะมาแชร์ หลังจากที่ไอ้หนังสือเล่มนี้มันออกมา ต่อไปก็เป็นเรื่อง self development นะมีเวลาเหลือไหม เหลืออีก15นาทีเราจะทำ self development หรือว่าเราจะมาพูดคุยกัน ถามคำถามที่คาใจอะไรอย่างนี้ self development นี่ไม่ยากนะ คือหมอแค่รู้สึกว่า <laughs> ตอนนี้หมอรู้สึกยังอยู่เท่านั้นเอง น้องรู้สึกยังไงอยู่ก็รู้ไปอย่างนั้นน่ะรู้ไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็เป็น self development ละเริ่มจากการทำให้มีสติเกิดขึ้นก่อน นะก็โดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราทำ self development ของพุทธนะก็ ส่วนใหญ่เราจะขาดเรื่องศีลนะจะไปฝึกสมาธิฝึกสติโดยที่ไม่มีศีล นะบางคนเนี่ยโอ้ยแบบเข้าคอร์สมา10คอร์สแล้วแต่เห็นยุงก็ป้าบ <laughs> เห็นหมาก็ผัวอย่างเงี้ย คือมันพอมันเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่นอย่างเงี้ยใจมันไม่เป็นปกติหรอกคุณจะทำสมาธิอีกนานแค่ไหนมันก็จะไม่สงบดี มีสติดีก็จริงแต่มันคุมไม่ได้เพราะว่าความคุกในใจมันจะมีอยู่เรื่อยๆนะถ้าเกิดเราพยายามหักห้ามใจในช่วงต้นที่ยังไม่ทำพฤติกรรม ดูสังเกตอาการทางใจไปเรื่อยๆนะอันนี้จะมีประโยชน์ นะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องจิตเนี่ยจิตเป็นไงสติเป็นยังไงสมาธิเป็นยังไงสติตัวจริงเป็นยังไงเมื่อกี้ก็ได้พูดไปแล้วเนาะ แล้วก็เรื่องของปัญญาปัญญาก็มีอยู่3แบบนะฟังกันฟังเข้าใจว่ายังไงบ้าง คิดตามได้ความรู้อะไรบ้างความรู้ใหม่ของเราคืออะไรนะ แล้วก็ค่อยไปลองลงมือปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติก็คือไปภาวนาภาวนานี่ไม่ได้แปลว่าจะต้องไปนั่งสมาธิวันทั้งคืนตลอดเวลาเดินจงกรมไม่ใช่นะอยู่ในชีวิตประจำวันนั่นแหละครับที่ต้องสำคัญที่สุดเพราะว่าเรามีชีวิตอยู่กับ การทำงานในชีวิตปกติของเรามีมากเนอะมีเวลาน้อยมากเลยที่เดินจงกรมไปนั่งสมาธิ ใช่ไหมครับอย่างมากก็5 นาทีก็เยอะแล้วทุกวันวันละ5 นาทีใครทำได้บ้าง มีใครทำสมาธิทุกวันบ้างไหม น้องยกมือเหรอ <laughs> คัน ทำทุกวันนะแล้วเป็นยังไงบ้างครับมันช่วยยังไงได้บ้างไหม ลองแชร์ได้ให้ฟังหน่อยได้ไหม นอนหลับดีขึ้นอ๋อแน่นอนนะเวลาหลับนั่งสมาธิมันจะเคลิ้มเคลิม <laughs> นั่งเราจะเคลิ้มเคลิมแล้วก็ <laughs> สลบไม่ใช่สงบนะ <laughs> สดชื่นขึ้นใช่ เวลาจิตมันรวมเนี่ยเวลาที่มันรวมๆนะก็จะมีสับประงกบ้างเป็นธรรมดานะที่แบบ เรายังไม่ชำนาญเนี่ยเวลาที่ ฟื้นขึ้นมามันจะรู้สึก <laughs> ฟื้นขึ้นมาเวลาออกจากสมาธิหรือว่านอนหลับตื่นไปตื่นขึ้นมาจะรู้สึกสดชื่นขึ้น มีใครทำทุกวันอีกไหม หรืออย่างน้อยก็ในช่วง2 สัปดาห์นี้ได้ทำอยู่บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีไหม มีไหมพวกไปวัดบ่อยๆมีไหม ทำอยู่ทุกวันใช่ไหมก็ดีละเป็นไงบ้างอ่ะพัฒนาอะไรขึ้น ตื่นได้เอง biological clock ดีขึ้นนะอย่างอื่นมีอีกไหม อารมณ์เป็นไงบ้างอารมณ์คุมได้ดีมากขึ้นบ้างไหม emotional regulation ดีขึ้นบ้างไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นนะบางทีโกรธก็ยังรู้สึกก็โอเคโกรธไปงั้นให้มันโกรธไปข้างในแต่ปากก็ไม่ต้องไปด่าเดินหนีซะอะไรเงี้ยนะ โอเคงั้น พี่ขอพาสนี้ไปนะมาพูดถึงสไลด์สุดท้ายกัน นักบำบัดแนวพุทธเนี่ย มีคนถามว่าจำเป็นที่จะ scope อยู่แค่ไหน indication แค่ไหนแล้ว therapist จะต้องทำหรือเปล่า ก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกนะ DBT อ่ะ therapist DBT เขาไม่ทำเราก็แปลกใจมากเฮ้ยทำไมเขาไม่ทำแล้วก็จะรู้ได้ไงว่าประสบการณ์ภายในของเขาเวลาที่มีสติเกิดขึ้นมันเป็นยังไงหรือเอาแต่ทฤษฎีอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ว่าครั้งสุดท้ายที่ไปคุยในวงเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆ therapist ควรทำเพราะว่ามันจะเป็น experiential นะแล้วก็ เป็น modeling ที่ดีงั้นถ้าเกิดเราไม่ทำแต่บอกให้คนอื่นทำเนี่ยมันดูแปลกไหม คุณห้ามเบียดเบียนตนเองนะแต่หมอยังเวลาโกรธหมอยังเอาหัวโขกโต๊ะอยู่เลย นะ แปลกเนอะถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ดูแปลกหรือแบบคุณต้องกลับไปฝึกสมาธิฝึกสติไปเดินจงกรมไปวิ่งออกกำลังกายบ้างนะเรื่องออกกำลังกายมีเรื่องเล่านะตอนนั้น อยู่ต่างจังหวัดนะ ก็แบบโอ้โหชอบแนะนำมากไฟแรงมากเลยนะออกกำลังกายนะครับอย่าลืมออกกำลังกายนะครับกินยาสม่ำเสมอพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายนะครับ แล้ววันหนึ่งก็ไป <laughs> น้ำมูกไหลนะแล้วก็บอกคนไข้อย่าลืมออกกำลังกายนะครับคนไข้ก็หยุดแล้วก็มองเราแบบหยามสุดขีดนะ แล้วหมอออกกำลังกายบ้างเปล่า เอาไปรับยา <laughs> ไม่ต้องพูดต่อ ไปรับยาไปนะ ก็กลับมาพิจารณาตัวเองนะว่าเราไปบอกเขาเนี่ย เราก็ไม่ได้ทำฮะแล้วก็ไปเย็นวันนั้นก็แหม เอารองเท้ามาปัดฝุ่นเลยนะพอวิ่งไปปุ๊บรองเท้ากรอบเลย <laughs> พื้นรองเท้าเนี่ยกรอบเลยนะ วิ่งไปได้200 เมตรเองนะ <laughs> วิ่งไปได้200 เมตรเหนื่อยแบบโอ้ตายแล้วชีวิตเราทำไมมันแย่อย่างนี้ ก็เลยเปลี่ยนตัวเองมาออกกำลังกาย เนี่ยโดนคอนฟรอนต์อย่างเงี้ยมันถึงจะ <laughs> รู้สึกว่าฉุกใจคิดขึ้นมาว่าเราก็ไม่เราไปบอกเขาให้ทำอ่ะแต่เราไม่เคยทำมันไม่รู้ถึงความยากลำบากขนาดไหนนะที่จะเปลี่ยนตัวเองมาออกกำลังกาย แต่พอเราทำได้นะเวลาใครมาบอกว่าไม่มีเวลาหมอคุณคิดว่าหมอคุณใครทำงานหนักกว่ากันนี่ หมอยังมีเวลาออกกำลังกายเลยนี่ จริงๆคือบ้านพักของเรากับหอมอยู่ใกล้ๆ <laughs> ที่ออกกำลังกายกับหอมอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเราก็มีเวลาออกกำลังกายแต่ก็เป็นการอินดิวส์ให้เขาไปหาเวลา ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะบอกว่าฉันมีเวลาทำอย่างอื่นหมดยกเว้นแต่ตัวเอง เนาะ นี่ก็อาจจะ ต้องคือจะบอกให้เขาทำอะไรเราก็ต้องลองมี experiential กับตัวเองดูก่อนนะ โอเคนะมีคำถามอะไรไหมครับ10 นาทีสุดท้าย เมื่อกี้มีถามนะตอนที่พักเนี่ยบอกว่าเอ๊ะแบบคิดถึงคุณพ่อนะคุณพ่อเสียไปแล้วบางทีมันยังป๊อปความคิดขึ้นมาเรื่อยๆนะ พอดีเมื่อ วันก่อนเนี่ยก็ มีคนไข้มาขิงนอกเวลาตอนมาขิงนอกเวลาเนี่ยเราจะมีแบบเมาส์กระจาย <laughs> คนไข้ประมาณ15คนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าจัดเวลาได้แบบมีความสุขมากเลยเพราะมันได้คุย ให้ทำเทอราปี คนไข้ก็มาโอ้โหนี่ก็แบบดูเหมือนกับออกจะแมนเนียนิดๆนะผู้ชายบอกอกหักครับหมอยิ้มหัวเราะคุยแบบอกหักตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับแต่มัน pop up ความคิดที่รู้สึกแย่เนี่ยอยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลาจริงๆนะหมอถึงแม้ว่าความคิดนี้จะไม่ค่อยมีอิทธิพลแล้วเพราะได้ยาไปนะ มันไม่มีอิทธิพลกับตัวมากแล้วเนี่ยมัน pop up จะรู้สึกเครียดเลยอะแบบอยู่ๆก็คิดอยู่ๆก็คิดทำไงดีโอ้